โอ้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นที่เรียบร้อย ขออนุโมทนาที่ทุกรูปได้ตั้งใจนะ เหลือไม่กี่วันแล้วนะ ทั้งหมดเตรียมตัวปล่อยเข้านอนแล้วครับ พับผ้า กราบพระพร้อมกันนะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ให้ทุกรูปฝันดี เตรียมตัวพับผ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดลุกเลย พับผ้าครับ เก็บผ้าครับ
สะอื้น นู่น